สวัสดีจ้าพี่น้องเพื่อนๆที่น่ารักของพี่น้อยทุกคนทุกคนด้วยจ้า วันนี้พี่น้อยบ่ได้มากินให้เบิ่งนะจ้าพี่น้อยจะมาเฮ็ดกับข้าวจ้ะ เบิ่งว่าพี่น้อยจะเฮ็ดอิหยัง ทายกันถูกบ่ว่าพี่น้อยจะเฮ็ดอิหยังมื้อนี้ สิมีหอมหัวใหญ่มีไอ้ มันฝรั่ง ก็มีไก่น่องไก่จ้ะ กะละมังบักใหญ่หนึ่งเนี่ยพี่น้อย นี่จ้ะพี่น้อยจะมาแกงเผ็ด เคเลกุรี แกงอัน บ้านเฮาก็สิเอิ้นอันแกงกะหรี่หยังประมาณนี้แหละเนาะ พี่น้อยเฮ็ดหลายจักหน่อยมื้อนี้ พี่น้อยสิเฮ็ดอันเอาไปฝากไอ้คุณยายหม้องพี่น้อยเฮ็ดงานนำ เห็นว่าเพิ่นมักกินอาหารเอเชียพี่น้อยก็เลยสิเฮ็ด ไปให้เลาเนาะค่ะเฮ็ดไปฝากเพิ่น ก็เลยเฮ็ดหลายจักหน่อย เพียงแต่น่องไก่อวบๆเลยจ้ะ เดี๋ยวพี่น้อยสิแกงแซ่บๆแล้วก็จะเอาไปให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ อาเทียเพิ่นขึ้นเงินเดือนให้ซั่นดอกว่า <laughs> พี่น้อยเอาไอ้พริกแกงกับกะทิลงไปผัดก่อนเนาะจ้ะเนาะผัดให้เขาแตกมันจักหน่อยก่อนแล้วพี่น้อยใส่เกลือไปจักหน่อยหนึ่ง ผัดให้เขาแตกมันจักหน่อยก่อนเนาะ บ่กล้าเฮ็ดเผ็ดหลายดอกย้านเพิ่นกินบ่ได้ เพิ่นว่าเพิ่นไปกินร้านอาหารเพิ่นว่า มันแซ่บว่าซั้น แต่บ่รู้ว่าเพิ่นกินรสชาติใดร้านอาหารก็ได้ แต่พี่น้อยก็เฮ็ดรสชาติแบบกลางๆไว้ก่อนล่ะ พี่น้อยก็สิเคี่ยวไอ้ให้กะทิมันแตกมันแล้วก็ให้มันมีความหอม จั่งสิใส่ไก่ลงไปเนาะค่ะ ใส่ไก่ใส่ไอ้หอมหัวใหญ่แล้วก็ ไอ้มันฝรั่ง นี่ก็เริ่มเดือดแล้ว พี่น้อยใส่หม้อแบบ เก็บความร้อนได้นานน่ะมันก็เลยร้อนเร็วจ้ะหม้ออันนี้ ตอนนี้กะทิก็แตกมันดีแล้วจ้ะ พี่น้อยใส่น้ำตาลใน น้ำตาลมะพร้าวไปช้อนหนึ่ง เดี๋ยวใส่น้ำปลาจักหน่อยก่อนเด้อ ใส่น้ำปลาไปจักหน่อยก่อนจ้ะ พี่น้อยใส่เกลือไปนำแล้วพี่น้อยก็ใส่น้ำปลาบ่หลาย ก็พอหอมๆเนาะค่ะเนาะ แกงไอ้กะหรี่มันต้องออกรสชาติจั่งใดออกหวานๆบ่ แล้วแต่คนมักเนาะแต่ว่าเฮ็ดให้ฝรั่งก็เอาออกหวานๆจักหน่อยแหล้วเนาะ พี่น้อยก็สิใส่ไก่ลงไปเด้อจ้ะ ใส่ไก่ลงไป ตุ๋นกับไอ้พริกแกงให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อก่อนเนาะ ตอนนี้แกงพี่น้อยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า โอ้สีสันเห็นบ่จ้าแกงกะหรี่นะคะ แต่ว่ามื้ออื่นก็จะเอาไปให้ยายเด้อค่ะ อันนี้พี่น้อยแกงของมื้อนี้ตอนแลงจ้ะแล้วก็มื้ออื่นพี่น้อยก็จะเอาไปให้เพิ่นนะคะเนาะมื้ออื่นเช้าพี่น้อยก็สิเอามาออกมาอุ่นจักหน่อย แล้วก็สิตักไปให้เพิ่นจ้ะแล้วก็สิ หุงข้าว ไปนำจ้ะหุงข้าวให้เพิ่นนำกันเนาะ สวัสดีของอีกวันนะคะ ตื่นแต่เช้ามาหุงข้าวเด้บัดนี้เห็นบ่ หุงข้าวแล้วแล้วพุ่นก้อนหุยๆ ก็มาอุ่นแกงเด้บัดนี้ แกงพี่น้อยอุ่นเอาไว้แล้ว แล้วก็จะได้ตักใส่กล่องเด้บัดนี้ พี่น้อยหากล่องก่อนเด้ แกงอันนี้พี่น้อยแกงเมื่อวานตอนแลงเด้อจ้ะบ่ทันได้มีผู้ใดแตะต้องเด้อจ้ะบ่ทันได้ตักกินตักหยังเด้อพี่น้อยบ่ได้เอาของเหลือของเศษของเหลือไปให้เพิ่นเด้อจ้ะพี่น้อยแกงไหม แกงแล้วพี่น้อยก็ปิดฝาเอาไว้ข้ามคืนแล้วพี่น้อยก็มาอุ่นบ่ทันได้มีผู้ใดกินบ่มีผู้ใดแตะจ้ะ จะว่าพี่น้อยเอาของเศษของอันเหลือไปให้คนเฒ่าเนาะค่ะเนาะอันนี้บ่แม่นเด้อค่ะพี่น้อยบ่เคยให้ของเศษของเหลือคนจ้ะ เดี๋ยวพี่น้อยจะมาตักกัน ใส่กล่องก่อนจ้ะ เรียบร้อย ห่อข้าวไปให้ยาย ใส่น่องไก่สี่น่องข้าวกล่องหนึ่ง ไปเดี๋ยว ไปเฮ็ดงานแล้วจ้ะบัดนี้